ครับติดแฮชแท็กตลาดหนองปลาเฒ่าด้วยนะครับ ต้มเค็มก็ห้าสิบนะมาชิมน่ากินมากดู นะครับ มามาตลาดหนองปลาเฒ่าวันนี้มาไลฟ์สดนะครับเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับแล้วก็เพจชีวิตจริงในบรรยงนะวันนี้เราก็มาไลฟ์สดว่า นี่นะครับนี่ก็มีหมูสดนะครับก็ตามราคา นะครับ นะครับหวานเย็นหวานเย็น หวานเย็นเนาะตอนเราเด็กๆนะตอนนี้เขาเฒ่าแล้วเขาก็จะไม่ได้กินเท่าไหร่หรอก โต๊ะห้าสิบนี่ต้มยำปลาสวายนะครับนะครับดูแล้วก็มีเนาะมีเขาเรียกว่ามี มีดอกไม้แล้วก็ชุดขนมนะร้านขนมนี่คนขายอารมณ์ดีนะครับเหมาะกับขายขนมแกยิ้มได้ทั้งวันฮอทดอกหนึ่งฮอทดอกหนึ่ง แม่สุรีคุณแม่สุรีแห่งหนองปลาเฒ่านะครับขายที่เท่าไหร่แม่ โอ้สิบบาทเองนะครับอย่างถูกนะไปญี่ปุ่น เออบักข้อ แล้วก็กล้วย
ปีนี้ประตูครับ
อ่ากะปิปลาทูเนาะแล้วก็มีผลไม้นะครับผลไม้นะครับอ่านี่สวยมากนะครับใครดีๆนะครับใครอยากได้ผักสดต้องมาตลาดหนองปลาเฒ่านะครับเยอะแยะเลยนะครับสดนะครับพ่อค้าไม่สดแต่หอยสดมาก
บนโต๊ะสดทุกอย่างครับยกเว้นคนขายครับ
อันนี้ก็อันนี้ไก่อร่อยนะเจ้านี้ไก่อร่อยมากนี่ครับ อันนี้อะไรจิ้งหรีด สดิ้งอ่าอันนี้ ขนมเทียน เจ้านี้อร่อยนะครับนี่อ่านี่นะครับนี่ผักนะครับแล้วก็มีหมูสดนะครับวันนี้ นะครับมีทุกอย่างขั่วเองป่ะครับเนี่ย อ่านี่ข้าวคั่วบักม่วงบักม่วงแก้วบอก นี่บักม่วงแก้วเลยนะครับท่านจะเห็นอร่อย นะครับมีหลายอย่างนะครับนี่ อันนี้ที่เจ้าอื่นยังไม่มีนี่ต้องมาเจ้านี้นะครับ ต้องมาเจ้านี้มาเชียร์ครับมาเชียร์วันนี้ไลฟ์สดเขาอย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่น่ากินนะครับนี่บางทีตลาดสดไม่มีนะต้องมาหนองปลาเฒ่านะ มีเนื้อเนื้อแดดนะ นี่นะครับมามาดูตลาดหนองปลาเฒ่าอยู่ตรงนี้เองเข้ามาเจอ มะละกอนี่อะไรฮอลแลนด์ไหม ฮอลแลนด์นะฮอลแลนด์แน่นอนนะไส้หมูหน่อยนึง นะอร่อยนะครับ นี่นี่ยังมีแกงมีหมดนะครับวันนี้แม่วันนี้จ้า ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับมาช่วยอุดหนุนตลาดหนองปลาเฒ่านะครับอร่อยไหมอยู่ที่ตลาดหนองปลาเฒ่านะครับแฟนเพจมาพ่อค้าสุดหล่อปีนี้กล้วยโอ้โหนี่น่า ใหญ่มาก หนึ่งลูกจุกอ่ะเดียว
อย่างเดียวครับไปทอดได้เลย
ปลา ปลาสลิด
ปลาสลิด
เอาไซส์ไหนต้องเอาซิวอ๋อนี่มีบางที ซิวแก้วที่อ่า ทัพพีตักข้าวมีหมดนะครับ อ๋อนี่บำรุงหัวใจฮะหัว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 ใจดอกแก้ไม่ได้นะ โครงไก่ปิ้งยี่สิบอันนี้ต้องติดดากนะติดดาก เนี่ยมันต้องมีเนาะอร่อยมากนะครับ นี่ยาลดความดันอย่างดีปลาดุกฟูแล้วก็ข้าวโพดข้าวเหนียวไม่ใส่น้ำตาลเนาะไม่ใส่หัวเชื้ออ่าปลาทูมัน
จากทะเลน้ำลึก
จากทะเลน้ำลึกโอ้ดีเจพันนีมาซื้อเงาะด้วยที่นี่เลยจะมาเส้นไหว้เจ้าพ่อก็แวบมาตอนเย็นก็แวบมาได้เนาะ
ผักบ้านๆค่ะ
นี่ผักบ้านบ้านนะฮะผักบ้านบ้าน
ผักบ้านๆปลูกเองค่ะ
ปลูกเองด้วยฮะข้าวโป่งก็มีไข่ด้านก็มีเด้อ
ไม่ใช่ไข่นะครับผม
นี่เขาเรียกว่าโรตีคู่คู่คู่เมืองชัยภูมินะก็มีอ่า
ค่ะ พี แอล ค่ะ แอล
เจขนมปังสังขยานะน้ำเต้าหู้น้ำเป็นเนื้อเนื้อหมูเนาะ
ค่ะเนื้อหมูค่ะ
เน้น Make ชัยภูมิ Great Again กับบรรยงเกียรติก้องชูชัย